สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมดอกกล้วยไม้แคทลียา มีชื่อว่าวรุฒิปาลินเข้ากับมาลีซองนะคะ เชิญทุกท่านมาชมได้เลยค่ะ แคทลียาวรุฒิปาลินเข้ากับมาลีซอง วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมที่สวน กำลังบานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมสี ความสวยของดอกของเขากันนะคะ นี่เป็นช่อดอกของวรุฒิปาลิน แคทลียาที่มีช่อดอก มีอยู่หนึ่งช่อ แต่ดอกของเขาจะมี ทั้งหมด ห้าดอกนะคะ วรุฒิปาลินมาลีซองเข้ากับมาลีซองนี้ จะเป็นแคทลียาที่มีลักษณะออกดอกที่ดกนะคะ สีของแคทลียาชนิดนี้จะมีความ สีที่ เข้มและก็ จะมีอยู่สองสี ที่ตัดกันนะคะ ดูแล้วจะมีความสวยมากเลยนะคะ ลักษณะของดอกก็จะมีขนาดที่ใหญ่ และก็ช่อดอกก็จะมีเยอะถึงห้าดอกเลยนะคะ ในช่อนี้ กล้วยไม้ชนิดนี้จะออกดอกในช่วง เดือนนี้นะคะ จากลักษณะการออกดอกของ กล้วยไม้แคทลียาชนิดนี้ จะออกเป็น ช่อดอกที่มีลักษณะออกดอกที่เยอะนะคะ กลิ่นดอกของเขาจะมีลักษณะที่หอมอ่อนๆ การบานของ แคทลียาวรุฒิปาลินเข้ามาลีซองนี้ การบานของเขาที่ผ่านมาก็ จะมีลักษณะการบานที่นานเลยนะคะ ถ้าดอกแคทลียาที่มีการบานลักษณะนี้ ถ้าเรารดน้ำ อย่างระมัดระวังไม่ให้โดนช่อดอก การบานของดอกของเขาก็จะ ยืดอายุการบานไปอีกนานเลยอะค่ะ ที่สวนบ้านติ๊กก็มีกล้วยไม้ทยอยออกมา อยู่หลายชนิดเลยอะค่ะ การดูแล ที่นี่ก็จะมีการรดน้ำเป็นประจำทุกเช้า แล้วก็ จะให้ปุ๋ยไม้ดอกไม้ประดับทุกอาทิตย์นะคะ เจ็ดวันครั้ง การรดน้ำก็จะมัดระมัดระวังเรื่องช่อดอกของเขานะคะ ลำต้นของวรุษปริน ก็จะมีลักษณะที่ ทรงจะมีลักษณะที่ยาวนะคะ ทรงก็จะไม่อวบ แต่ทรงเขาจะมีลักษณะที่ยาวเรียว ดอกเขาจะมีความสวยมากเลยนะคะ จะมีสองสี สีอ่อนกับสีเข้มที่ตัดกันดูแล้ว ชื่นชอบในกล้วยไม้แคทลียาชนิดนี้มากเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ